สัมผัสบรรยากาศหิมะขาวโพลนและแสงไฟสุดโรแมนติกกับเทศกาลชิราคาวาโกะ Light Up ที่หนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดื่มด่ำกับเกโรโอนเซ็นหนึ่งในสิบโอนเซ็นที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น แช่น้ำพุร้อนท่ามกลางหิมะที่ขาวนุ่ม ช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ เติมเต็มความมันในฤดูหนาวกับกิจกรรมเล่นกระดานเลื่อนบนหิมะที่อิเคโนะไทระสโนพาร์ค ลิ้มรสอาหารไคเซกิแบบดั้งเดิม และเนื้อมัตสึซากะ เนื้อที่ขึ้นชื่อที่สุดในญี่ปุ่นช้อปปิ้งสุดมันกับแบรนด์ดังในราคาสุดพิเศษ พร้อมสัมผัสธรรมชาติสวยงามที่คารุอิซาวะสด หวาน หอม สนุกกับการเก็บสตรอเบอรี่สดๆ จากในสวน เที่ยวครบรสในทริปเดียว ทั้งหิมะ ทั้งแช่ออนเซ็น และช้อปปิ้งแบบสุดมัน สำรองที่นั่งด่วนวันนี้ที่ CompaxWorld เราพร้อมนำทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่ไม่เหมือนใคร รับรองได้เลยว่าคุณจะตกหลุมรักทริปนี้อย่างแน่นอน